ครับผมก็สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ก็สำหรับวันนี้ครับเว็บไซต์นักเรียนออนไลน์นะครับ ก็จะมารีวิวสินค้าสวยๆคุณลูกค้าได้เลือกซื้อเลือกหากันเช่นเคยนะครับผม ก็วันนี้จะมารีวิวเป็นมอเตอร์ไซค์แบตนะครับ เป็นกัปตันอเมริกานะครับอเวนเจอร์นะครับผม ครับสีแดงครับ แดงตัดขาวนะครับ สวยมากนะครับผมนี่ครับ นี่ครับคันไม่ใหญ่มากนะครับ เหมาะสำหรับเด็ก2 ถึง 3 ขวบนะครับผมตัวนี้1มอเตอร์นะครับ แบตเตอรี่6โวลต์นะครับ สามารถเล่น USB ได้นะครับ USB ได้สาย AUX ได้นะครับตัวนี้เลยนะฮะมีไฟสถานะแบตบอกตรงนี้นะครับ ตัวนี้ปุ่มสตาร์ทนะครับ ตัวนี้เป็นปิดเปิดไฟนะครับผม ตัวนี้เดินหน้าถอยหลังนะครับนี่นะ คันเร่งนะครับแต่ นะฮะถอยหลังนะครับ นี่นะแล้วก็ปุ่มสตาร์ทปุ่มนี้เลยนะครับผม นี่ครับแล้วก็มีที่ชาร์จแถมให้นะครับนี่นะ รูชาร์จก็อยู่ตรงด้านหลังนะครับ ตรงนี้เลยนะซอกนี้เลยนะเสียบเข้าไปตรงนี้ แล้วก็ชาร์จไฟนะครับผม ครับก็คุณลูกค้าท่านใดสนใจครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์ 085 นะครับ 0424930 นะครับ ผมย้ำนะครับ 0850424930 ทางเราก็มีบริการจัดส่งกันด้วยนะครับ ผมและยังมีบริการหลังการขายนะครับ รับซ่อมและจำหน่ายอะไหล่รถแบตครับ ราคาเป็นกันเองนะครับสนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ หรือเข้าชมสินค้าอื่นเพิ่มเติมได้ที่ www.toymarketonline.com นะครับกันได้เลยนะครับผม หรือคุณลูกค้าข้องใจใดๆก็ติดต่อสอบถามเข้ามาก่อนได้นะครับผม ยินดี ให้คำปรึกษากับลูกค้าทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้สวัสดีครับ